One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Weekly Invest Update ประจำวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 ค่ะ กองทุนประจำสัปดาห์นี้นะคะ ที่เราแนะนำก็ยังหนีไม่พ้น 3 กองเดิมค่ะ ได้แก่กองทุน ASP Digibox กองทุน ASP AIEQ แล้วก็กองทุน ASP Crypto UI ค่ะ ซึ่งกองทุนติดดาวนะคะจะเป็นกองไหนไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือกองทุน ASP Digibox ค่ะ สาเหตุว่าทำไมเราถึงยังติดดาวในกองทุนนี้นะคะ ก็ด้วยความที่ว่าทุกท่านคงทราบดีว่าหลังเฟดนะคะประกาศลดดอกเบี้ยครั้งแรกในปี 2025 นะคะ ก็มีเงินทุนนะคะไหลเข้าสู่สินทรัพย์ดิจิทัลจำนวนมากนะคะกว่า 1.6 billion นะคะ USD เลยทีเดียว ทีนี้เราก็เลยมองว่าตัวนี้เป็นสัญญาณที่ดีต่อความต้องการโครงสร้างของพื้นฐานคริปโตนะคะ แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีจากสถาบันหนุนกระแสเงินสดไหลเข้านะคะ อีกทั้งธุรกิจหุ้นเหมืองคริปโตนะคะ หลายตัวก็มีการปรับตัวขึ้นค่ะ ที่เด่นดังที่ทุกท่านทราบนะคะ ก็ได้แก่ iLend ค่ะ iLend เป็นบริษัทที่เริ่มจากธุรกิจขุดบิตคอยน์นะคะ โดยใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ ตอนนี้นะคะปัจจุบันเขาได้ขยายธุรกิจไปสู่ AI แล้วก็ Cloud Computing Infrastructure แล้วด้วยเช่นกันนะคะ เราจึงมองว่า หุ้นเหมืองคริปโตหรืออะไรก็ตามที่ยังเกี่ยวกับคริปโตยังมีปัจจัยบวกที่หนุนให้ราคายังไปต่อค่ะ ต่อไปนะคะกองทุน ASP AIEQ นะคะก็ที่เด่นชัดเลยจุดเด่นของกองเราคือเราลงทุนในหุ้นกลุ่ม AI Hyperscaler นะคะทำไมเราถึงมองว่า ตรงนี้นะคะเป็นปัจจัยบวกนะคะ ก็คือรอบลงทุน CAPEX มหาศาลนะคะของแต่ละบริษัทนะคะ นักวิเคราะห์หลายท่านมองว่า Hyperscaler CAPEX นะคะจะดันแตะ 300 billion ดอลลาร์สหรัฐในปี 2025 นะคะ โดยนะคะ AI ตัว AI CAPEX นะคะจะโตกว่า 44% year on year เลยทีเดียว ซึ่งเรามองว่าตัวนี้นะคะก็ยังดันให้หุ้นกลุ่ม AI Hyperscaler นะคะยังไปต่อค่ะ อีกทั้งนะคะอย่างเช่นนะคะ บริษัท Alphabet นะคะคาดว่า CAPEX ปี 2025 นะคะจะอยู่ที่ราวๆ 75 billion ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็อย่าง Microsoft ค่ะ ก็ประกาศโครงสร้างพื้นฐาน AI เขาล่ะคะประกาศลงทุนรวมกว่า 80 billion ดอลลาร์สหรัฐนะคะจนถึงปี 2028 นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะสร้างแรงกระเพื่อมรายได้ไปถึงผู้ผลิตชิปเซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์กและไฟฟ้าต่างๆ ค่ะ เราจึงมองว่า demand ตรงนี้นะคะยังโตอย่างไม่สิ้นสุดนะคะ หรืออาจจะเป็นเพิ่งเริ่ม phase ของ AI ด้วยซ้ำไปนะคะ ก็นี่จะเป็นทั้งหมดของ Weekly Invest Update ประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02-672-1111